Didn't even get to cross.
สวัสดีครับผม Cote Gamer TV วันนี้ผมจะมาสอนซื้อเกมผ่านทาง Sjsk Gamer นะครับ ซื้อเกมแท้ใน Steam นะครับ แบบง่ายๆครับ แบบรวดเร็วครับ แรกคุณเปิดอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์คุณมาครับ แล้วก็พิมพ์ Sjsk ครับ พิมพ์ไปปุ๊บถ้าคุณไม่เข้าใจคุณก็มาดูคลิปนี้ก่อนก็ได้ครับ ไม่งั้นถ้าคุณดูผมแล้วก็เข้าตามผมเลยนี่ Sjsk Gamer ผมก็สมัคร ID ล็อกอินอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมครับ สมมติว่าผมไม่มาซื้อให้คุณดูนะครับ เงินผมไม่มี ผมจะมาแค่บอกวิธีนี่สมมติว่าผมจะซื้อ Dead by Daylight นะครับ ถ้าคุณอยากดูรายละเอียดคุณก็กดคลิกเข้าไปครับ ก็ดู อันนี้ก็เขาบอกสินค้าพร้อมขายคุณก็กดนี่ครับ นี่ เพิ่มสินค้าลงตะกร้าเรียบร้อยคุณก็ปึ๊บกดออกไป นี่ก็มาดูนี่1 item 369 บาท คุณก็กดรูปตะกร้าเข้าไปครับ แล้วแต่คุณจะเลือกครับ ถ้าคุณเลือกโอนก็319ถ้าคุณเลือกแบบ TrueMoney ครับ นี่เลือกวิธีการชำระเงิน อันนี้ครับ TrueMoney ครับ ก็จะ450 True ครับ ปึ๊บมาอย่างนี้ คุณก็ใส่ข้อมูลอะไรให้ถูกต้องครับปึ๊บแล้วคุณก็พิมพ์นี้ที นี่พิมพ์ปึ๊บ พิมพ์ไป นะครับมันก็บอก thank you thank you อะไร นี่คุณก็ก๊อปเลขที่ใบสั่งซื้อนี้ไปปึ๊บ ก็มาชำระเงินนะครับ คุณก็ใส่เลขที่ใบสั่งซื้อไป ใส่เลขบัตรทรูมันนี่ของคุณไป 14 หลัก หาก ใครมี2ใบนะครับ แบบ300แล้วก็50เนี่ย คุณก็ พอคุณกดยืนยันนี้ไปใช่ไหมรอบหนึ่งคุณก็กลับมาหน้านี้อีกรอบหนึ่งแล้วก็ใส่เลขที่ใบสั่งซื้ออันเดิมครับ แล้วคุณก็ใส่บัตรทรูอีกใบหนึ่งอ่ะ แล้วแต่คุณนะครับ แล้วคุณก็กดยืนยันอีกรอบครับทีนี้ พอใส่เสร็จอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมครับ กดยืนยันไปแล้ว นี่คุณก็มาแจ้งชำระเงินครับ <coughs> ก็ใส่เลขที่ใบสั่งซื้อไป นี่ก็ใส่บัตรทรูมันนี่ไป ปึ๊บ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  แล้วคุณมี2ใบคุณก็ใส่ช่องด้านล่างนะครับ อันนี้จำนวนที่ อะไรแล้วโอนโอ้ ก็เช่น300-50อันนี้ครับ วันที่โอนว่าวันนี้วันที่20เวลาก็18 นาฬิกา ปึ๊บปึ๊บวันนี้แล้วก็15พอคุณอ่านเช็คว่าคุณถูกต้องแล้วนะใช่ไหมครับ เลขอะไรบัตรทรูมันนี่ถูกต้องแล้วอะไรถูกต้องแล้วคุณก็มาใส่ปุ๊บกรอกไป759คุณก็กดแจ้งการชำระเงิน นี้เขาจะบอกเขาจะแจ้งมาใน Hotmail คุณนะครับ แจ้งมาใน Hotmail เรา เอาเกมที่คุณสมัครเนี่ย เขาจะบอกว่า อะไรอะ เขาอะตรวจสอบเรียบร้อยว่าคุณอะชำระเงินเขาเรียบร้อยเขาบอกว่าจะส่งเกมมาใน12 ชั่วโมงหรือ11 ชั่วโมงนั่นแหละผมก็ จำไม่ได้เหมือนกันครับนี่ เขาจะส่งมานี้แค่ออเดอร์ครับนี่เลขที่ใบสั่งซื้อเฉย แค่ชำระเงินเฉย พอเขาส่งไอ้อะไรวะตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว คุณก็รอรับเกมผ่าน Hotmail ได้เลยครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็กดไลค์แล้วกดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยครับ บ๊ายบาย